สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องใหม่นะคะ ฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger XL+ ยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นแคปค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ XL+ คันนี้นะคะ ได้แต่งเป็นชุด F หน้า หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ มาพร้อมกับฝากระโปรงตัวแรดนะคะ ทรงสูง เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งใกล้ๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ ที่เป็นกระจังกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัว C ค่ะ และรุ่นนี้ก็มีการติดตั้งไฟตัดหมอกหมอกเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าก็ก็เปลี่ยน ทรงก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ดุดันมากขึ้น มาพร้อมกับครีบไฟมัสแตงนะคะ แล้วก็มีไฟเดย์ไลท์นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ ถัดมานะคะ มาดูด้านข้างค่ะ ก็จะมีซุ้มล้อนะคะ จะเป็นแบบมีหลุมแต่ไม่มีหมุดนะคะ ถัดมาค่ะ ยางจะเป็นยางแฮนคุกนะคะ พร้อมกับแม็ก โอเอซิสนะคะ จะเป็นลายดอกไม้ ด้านบนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงจะเป็นฝากระโปรงทรงสูงนะคะ ตัวตัวแรด จะมีแบบที่เป็นตัวแรดแล้วก็ตัวรูปม้านะคะ จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรง เต็มฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมด้านนี้นะคะ ความสูงของสกู๊ปก็จะประมาณนี้นะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกประมาณ สี่สิบ กว่าลายนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีดำด้าน ราวหลังคานะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนโรบาหลังนะคะ จะเป็นของ Outlander แบบมีไฟไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ กันชนท้ายปกติเดิมๆคันนี้จะมาเป็นกันชนท้ายทรงห้างธรรมดานะคะ เราได้เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กให้ลูกค้านะคะ จะเป็นของ Outlander เหมือนกันนะคะ สามารถลากลากเรือได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในตัวรถของ XL+ นะคะ แคปยกสูง เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดิมๆตัวนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนจอเป็นจอ Android ให้ลูกค้านะคะเบาะเดิมๆ คันนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เราก็ได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนะคะ พรมนะคะจะเป็นผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ เก็บงานเรียบร้อยสวยงามนะคะคันนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Ford Ranger XL+ Cab ยกสูง มาพร้อมกับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider และก็มีไฟหน้า Mustang หล่อๆแบบนี้ลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วสนใจและชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องใหม่จะมีคลิปใหม่ๆนะคะ มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ส่วนลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทักมาสอบถามน้องใหม่ก่อนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดแต่งหรือโปรโมชั่นนะคะ น้องใหม่ยินดีให้ให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ